ปัญหาคราบขาวเกาะติดกระเบื้องสีดำผิวหยาบ ดูง่ายๆเหมือนไม่มีอะไร แต่ปัญหาหลักเกิดจากการทาน้ำยาเคลือบไว้นั่นแหละค่ะปัญหา ที่ทำให้คราบต่างๆเกาะติดพื้นผิวกระเบื้อง ที่เห็นคือพื้นกระเบื้องสีดำผิวหยาบ มองยังไงก็ไม่ใช่สีดำใช่ไหมคะ มาค่ะ มาดูว่าเราจะทำให้พื้นผิวกระเบื้องกลับมาดำสวยเหมือนเดิมได้อย่างไร เราจะเริ่มจากการใช้น้ำยาขจัดคราบปูน เรียลลี่คลีนเนอร์ ทำความสะอาดขจัดคราบเบื้องต้นกันก่อนนะคะ เพื่อขจัดคราบปูน คราบยาแนว และคราบฝุ่นผงที่เกิดจากการก่อสร้าง เมื่อใช้น้ำยาขจัดคราบปูนล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว จะต้องล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วเช็ดแห้งทันที ยังค่ะ ยังไม่จบ เพื่อเคลียร์พื้นผิวกระเบื้องให้เหมือนดั่งเดิม เนื่องจากช่างมีการทาน้ำยาเคลือบเอาไว้ ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำยาเคลือบเงาหรือเคลือบมันอะไรสักอย่าง เราจะใช้น้ำยาขจัดคราบแว็ก เรียลลี่คลีนเนอร์ ลอกหรือขจัดคราบน้ำยาเคลือบนั้นออกให้หมด เทน้ำยาขจัดคราบแว็กลงบนพื้นผิวกระเบื้อง ใช้สกอตไบรท์ขัดให้ทั่ว และใช้แปรงช่วยขัดอีกทีหนึ่ง ไม่ปล่อยให้น้ำยาขจัดคราบแว็กแห้ง ใช้ผ้าซับหรือเช็ดน้ำยาเคลือบที่ละลายออก ก่อนจะใช้น้ำยาขจัดคราบมัน ล้างทำความสะอาดขจัดคราบน้ำยาเคลือบที่ตกค้างอยู่บนพื้นผิวกระเบื้อง หลังจากใช้น้ำยาขจัดคราบแว็กเรียลลี่คลีนเนอร์ลอกน้ำยาเคลือบนั้นแล้ว หลังจากนั้นจะต้องล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง แล้วเช็ดแห้งทันที เพียงเท่านี้ก็จะได้พื้นผิวกระเบื้องสีดำกลับมาเหมือนดั่งเดิม ฝากติดตามช่อง Daily Cleaner Service Sale ด้วยนะคะ